สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้มาเจอกันอีกเช่นเคยนะฮะกับเปามารินนะครับ วันนี้ต้องบอกผู้ชมว่ามีสินค้าพิเศษนะครับที่วางอยู่ตรงหน้าผมตรงนี้นะฮะนั่นคือสินค้าใหม่ของแบรนด์ Astell and Kern นะครับ แบรนด์เครื่องเล่นระดับ High End ที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนั่นเองนะฮะ แต่ว่าในรอบนี้นะครับทาง Astell and Kern เนี่ยเขามาเหนือกว่านั้นครับเขาไม่ได้ทำเป็นเครื่องเล่นเฉยๆนะฮะ ต้องบอกว่าเจ้าตัวที่วางอยู่ตรงหน้าผมตรงนี้นะครับเขามาในซีรีส์ของ Acro นะครับในชื่อรุ่นว่า ซี เอ หนึ่งพัน นะฮะ ซึ่งในซีรีส์นี้นะครับต้องบอกว่าเป็นซีรีส์ของ Headphone Amp นั่นเองนะฮะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าการออกแบบของเขาเนี่ยนะครับออกแบบมาสำหรับการใช้เป็น Headphone Amp นะครับสำหรับใช้งานอยู่ที่บ้านนะฮะ โดยมีฟีเจอร์เสริมขึ้นมานั่นก็คือในเรื่องของการ ใช้เป็นเครื่องเล่นในตัวได้ด้วยนั่นเองนะฮะ แต่หลักๆเนี่ยคือ Headphone Amp แบบตั้งโต๊ะเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเนี่ยเดี๋ยวตามไปชมมาพร้อมกันเลยครับ เริ่มต้นที่ลักษณะภายนอกของเขากันก่อนละกันนะฮะสำหรับตัว ซี เอ หนึ่งพัน นี้นะฮะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะฮะตัวเครื่องของเขาเนี่ยนะครับก็จะมาในรูปทรงแบบสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่พอสมควรเลยนะฮะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยนะฮะทาง Astell and Kern เนี่ยเขายังคงคอนเซปต์ในเรื่องของการดีไซน์เอาไว้ได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นเคยนะฮะโดยตัววัสดุที่เลือกเอามาทำนะครับก็จะเป็นอลูนะครับซึ่งตัววัสดุเหล่านี้เนี่ยนะครับผ่านกระบวนการ ซี เอ็น ซี มากมายหลายขั้นตอนนะครับกว่าจะได้รูปทรงที่สวยงามและโฉบเฉี่ยวแบบนี้ออกมานั่นเองนะครับนอกจากนี้นะครับเราจะสังเกตเห็นได้ว่าบริเวณหน้าจอนะครับของตัวเครื่องเล่น ซี เอ หนึ่งพัน เนี่ยสามารถพับขึ้นพับลงได้นะครับนั่นก็คือเพื่อช่วยเสริมความสะดวกสบายในการใช้งานนั่นเองครับคือถ้าหน้าจอมันวางแบนอยู่แบบนี้เนี่ยนะฮะเราจะไม่สามารถที่จะสังเกตเห็นในส่วนของตัวหน้าจอได้อย่างเต็มๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมองศาต่างๆที่เรานั่งอยู่นะครับเราสามารถดึงขึ้นมานะครับเพื่อให้ตอบโจทย์กับ ลักษณะในการมองของเราได้ในระยะสายตาของเรานั่นเองนะฮะโดยหน้าจอนี้นะครับสามารถยกเพิ่มขึ้นมานะครับได้สูงสุดที่ หกสิบ องศาด้วยกันนะครับก็ถือว่าตอบโจทย์สำหรับใครที่ต้องการเอาไปวางบนโต๊ะทำงานโต๊ะคอมโต๊ะฟังเพลงของคุณนะฮะตรงนี้เนี่ยถือว่าช่วยให้เราสามารถใช้งานได้อย่างสะดวกขึ้นนะฮะ ซึ่ง ตัวจอของเขาเนี่ยนะครับเวลาที่เรายกขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้พับลงไปง่ายๆนะครับเราสามารถที่จะใช้นิ้วแตะสัมผัสไปบนที่บริเวณหน้าจอนะครับทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมันไม่พับลงไปนะฮะถือว่าเป็นการออกแบบที่ ละเอียดอ่อนมากๆนะครับทำให้เราสามารถที่จะใช้งานได้คล่องยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับลักษณะภายนอกอื่นๆนะครับเรามาดูที่บริเวณด้านข้างกันก่อนละกันนะฮะด้านข้างของเขาเนี่ยจะไม่มีอะไรมากมายนะครับก็คือจะมีเป็นปุ่ม volume นะครับซึ่ง volume wheel ตรงนี้เนี่ยถือว่ามีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็สามารถที่จะปรับได้ละเอียดมากๆนะฮะโดยตัว volume ของทาง เอ เค เนี่ยก็อย่างเช่นเคยนะครับก็คือจะ maximum อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ระดับนั่นเองครับมาดูในส่วนของทาง Input กันบ้างครับตัว Input เนี่ยมีทั้งแบบดิจิตอลแล้วก็แบบอนาล็อกมาให้เลยนะครับในส่วนของดิจิตอลเนี่ยนะครับเขาก็จะมีเป็น ยู เอส บี ซี นะครับสำหรับใช้เป็นการเชื่อมต่อ DAC แล้วก็ transfer เพลงนะครับแล้วก็จะมีเป็น optical input นะฮะแล้วก็จะมีเป็น coaxial input ครับส่วน ตัว analog input เนี่ยก็จะเป็น อาร์ ซี เอ แบบขาวแดงมาให้ หนึ่ง ชุดครับผม นอกจากนี้นะครับในส่วนของช่อง analog output นะครับเขาก็จะมีเป็นช่อง อาร์ ซี เอ มาให้อีกหนึ่งชุดเช่นกันนะครับตรงนี้เนี่ยก็แน่นอนครับว่าเวลาที่เราใช้งานตัว ซี เอ หนึ่งพัน เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว DAC หรือว่าเป็น DAC Amp นะครับเราสามารถที่จะ output ไปเข้าพวก headphone amp ภายนอกหรือ Active Speaker อย่างอื่นได้นะครับตรงนี้ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานภายในบ้านได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียวมาดูในส่วนของทาง Output ที่เป็น Headphone กันบ้างนะครับผมในส่วนของช่อง Headphone เนี่ยเรียกได้ว่ารอบนี้ทาง Astell and Kern เนี่ยจัดให้แบบเต็มๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของช่องแบบ Single End แล้วก็ Balance นะครับผม เริ่มกันที่ช่อง Single End นะครับจะมีมาให้ สอง ช่องด้วยกันนะฮะโดยช่องแรกนะครับหรือที่ทาง Astell and Kern เนี่ยใช้คำว่า Unbalance นะฮะช่องที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นช่องแบบ หกจุดสาม มิลลิเมตรนะครับสำหรับใช้งานควบคู่กับหูฟัง Full Size นั่นเองนะฮะส่วนในช่องที่สองนะครับก็จะเป็นช่อง สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับก็แน่นอนครับใช้งานกับหูฟัง In Ear หรือ Earbud ทั่วไปได้เลยนะฮะเพราะว่าช่องนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น สามจุดห้า แบบมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ มาดูทางฝั่ง Balance กันบ้างครับรอบนี้ก็เช่นเคยครับมีมาให้ทั้ง Balance สี่จุดสี่ นะครับแล้วก็เป็น Balance สองจุดห้า นะฮะสามารถเลือกใช้งานได้ตามสะดวกเลยนะครับซึ่งในส่วนของช่องหูฟังนี้นะครับหลายท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าหูฟังทั้งหมด สี่ ช่องนี้เนี่ยสามารถฟังพร้อมกันได้หรือเปล่านะครับซึ่งผมได้ทำการทดสอบมาแล้วนะครับสำหรับช่องหูฟังเนี่ยสามารถฟังได้ทีละหนึ่งช่องเท่านั้นนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว ปุ่มกดด้านบนกันบ้างนะครับในส่วนนี้เนี่ยก็จะมีมาให้ทั้งหมด สี่ ปุ่มด้วยกันนะฮะปุ่มแรกนะครับเริ่มจากทางซ้ายมือสุดเลยนะครับก็จะเป็นปุ่ม power นะครับหรือว่าเป็น wake sleep นั่นเองนะครับถัดมาจะเป็นปุ่มที่ไว้สำหรับย้อนเพลงนะครับแล้วก็ต่อมาจะเป็นปุ่ม play pause ครับและสุดท้ายก็คือเป็นปุ่มข้ามเพลงนั่นเองครับ เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของสเปคกันบ้างดีกว่านะครับว่าเจ้า ซี เอ หนึ่งพัน ตัวนี้เนี่ยที่บอกว่าเป็น Headphone Amp ตั้งโต๊ะเนี่ยนะครับจะมีสเปคเป็นอย่างไรบ้างนะครับเริ่มต้นกันเลยนะครับที่ตัวชิปเสียงของเขากันก่อนนะครับรอบนี้ทาง Astell Kern นะครับใช้ของ อี เอส เอส นะครับในรุ่น อี เอส เก้าศูนย์หกแปด เอ เอส นะครับจำนวน สี่ ตัวด้วยกันนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Memory ความจุภายในตัวเครื่องนะครับก็จะมีมาให้สูงถึง สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นั่นเองนะครับแล้วก็ยังสามารถที่จะใส่ Micro เอส ดี card เพิ่มได้นะครับความจุสูงสุดที่รองรับเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งเทราไบต์ครับผมในส่วนของตัวหน้าจอนะครับจะเป็นหน้าจอแบบ เอช ดี นะครับก็จะมาพร้อมกับขนาด สี่จุดหนึ่ง นิ้วนะครับซึ่งถือว่าเพียงพอกับการใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูฟอนต์ดูปกต่างๆนะครับก็ถือว่ามีขนาดที่ใหญ่พอสมควรเลยทีเดียวครับในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับทาง Astell and Kern เนี่ยเขาก็ใส่มาให้ด้วยนะครับซึ่งแน่นอนว่าสามารถใช้งานต่อเนื่องนะครับตามที่ทาง Astell and Kern เนี่ยเขาเคลมไว้ว่าสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สิบ ชั่วโมงนะครับก็อาจจะมีบวกลบนิดหน่อยนะฮะตามไฟล์เพลงแล้วก็เรื่องของกำลังขับที่ใช้นั่นเองครับนอกจากนี้นะครับทาง Astell and Kern เนี่ยนะฮะเขาก็ยังแยกช่องจ่ายไฟเอาไว้ให้ด้วยนะครับก็คือจะเป็น ยู เอส บี Type C อีกหนึ่งช่องนะฮะสำหรับทำการชาร์จแบตเตอรี่นั่นเองครับซึ่งตัวช่องชาร์จไฟนี้นะครับก็จะรองรับ พี ดี สองจุดศูนย์ ด้วยนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดมีตัวอะแดปเตอร์กับสายที่เอาไว้ใช้แบบชาร์จเร็วนะครับก็สามารถชาร์จตัวเครื่องนะครับจาก ศูนย์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับได้ภายในเวลา สามสิบ นาทีนั่นเองครับถือว่าค่อนข้างรวดเร็วมากๆเลยทีเดียวครับมาต่อที่ตัว Bluetooth กันบ้างครับในรุ่นนี้เนี่ยก็จะให้เป็น Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ นะครับรองรับ codec ทั้ง aptX แล้วก็ แอล แดค เลยทีเดียวครับผมนอกจากนี้นะครับก็ยังมาพร้อมกับฟีเจอร์ที่เป็น Bluetooth Sync นั่นเองนะครับเราสามารถที่จะใช้ตัว ซี เอ หนึ่งพัน นะครับเป็น Receiver ได้เช่นเดียวกันครับนอกจากนี้นะฮะก็จะมีในส่วนของตัว Wi-Fi นะครับที่รุ่นนี้เนี่ยก็ใส่มาให้เต็มๆนะครับไม่ว่าจะเป็น สองจุดสี่ หรือ Wi-Fi ห้าจี นะครับก็สามารถใช้งานได้ทันทีครับในส่วนของไฟล์เพลงที่รองรับนะครับ ซี เอ หนึ่งพัน ตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถเล่นตั้งแต่ พี ซี เอ็ม นะครับสูงสุดที่ สามสิบสอง บิตนะครับ สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลเฮิรตซ์นะครับ ไปจนถึง ดี เอส ดี ห้าหนึ่งสอง แบบ Native ได้ด้วยนะฮะแล้วก็แน่นอนครับสามารถถอด เอ็ม คิว เอ ได้ด้วยนะครับในรุ่นนี้ก็จะรองรับ เอ็ม คิว เอ อยู่ที่ แปด เอ็กซ์ นั่นเองครับในส่วนต่อมานะครับจะเป็นในเรื่องของกำลังขับกันบ้างแล้วกันนะฮะสำหรับตัว ซี เอ หนึ่งพัน รุ่นนี้นะครับสามารถปรับ gain ได้ถึง สี่ ระดับด้วยกันนะครับก็จะมีตั้งแต่ low ไปจนถึง medium จนถึง high แล้วก็เป็น super เลยทีเดียวครับซึ่งกำลังขับ maximum สูงสุดของเขานะครับถ้าอยู่ในเกณฑ์ที่เป็น super เนี่ยนะครับถ้าเป็นช่อง balance นะครับสามารถที่จะมีกำลังขับสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ แปด โวลต์ อาร์ เอ็ม เอส นะครับแล้วก็ถ้าเป็นช่อง balance เนี่ยนะครับสามารถดันกำลังขับไปได้ถึง สิบห้า โวลต์ อาร์ เอ็ม เอส เลยทีเดียวครับเรียกได้ว่ากำลังขับขนาดนี้นะครับสามารถเล่นกับหูฟังนะครับที่มีค่าโอห์มสูงๆได้สบายๆครับไม่ว่าจะเป็น เอช ดี แปดร้อย นะครับตัว Sennheiser เอช ดี หกห้าศูนย์ นะครับ Beyerdynamic รวมไปถึง Audyssey แอล ซี ดี หรือ HiFiMan ต่างๆเนี่ยสามารถขับออกมาได้อย่างหมดจดเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีในส่วนของฟีเจอร์ต่างๆนะครับที่ยกมาจากในรุ่น เอส พี สองพัน ที เยอะทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Bluetooth Sync อย่างที่พูดไปนะครับ หรือว่าจะเป็น เอ เค File Transfer นะครับผมเชื่อมต่อกับ เอ เค Connect ได้นะฮะ หรือจะเป็นในส่วนที่เป็นฟีเจอร์ใหม่นะครับ อย่างตัว Cross Feed นะครับที่ทาง Astell Kern เนี่ยใส่เข้ามาในรุ่นนี้ให้นะครับ ซึ่งระบบ Cross Feed ของตัวนี้นะครับทาง Astell Kern เนี่ยเขาบอกว่าโดยปกติแล้วนะครับ เวลาที่เราฟังเพลงด้วยระบบที่เป็นสอง Channel นะครับ แยกซ้ายขวาเนี่ยเวลาฟังไปนานๆเนี่ยครับมันจะมีอาการล้าหูเร็วนะครับ ซึ่งทาง Astell Kern นะครับก็ใส่ระบบ Cross Feed มาให้นะครับทำให้เราสามารถที่จะฟังกับหูฟังต่างๆเนี่ยได้เหมือนกับบรรยากาศในการฟังลำโพงนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับจะช่วยลดในเรื่องของความเหนื่อยล้า แล้วก็ความจัดจ้านลงไปได้มากทีเดียวนะครับทำให้เราสามารถฟังเพลงต่อเนื่องได้เป็นเวลานานยิ่งขึ้นนั่นเองครับ เรียกได้ว่าเป็นฟีเจอร์ที่ใส่เข้ามาแล้วเนี่ยสามารถใช้งานได้จริงนะครับ ใครที่สนใจแล้วก็ต้องมาลองเลยทีเดียวครับฟีเจอร์นี้ และสุดท้ายนะครับจะเป็นในส่วนของน้ำหนักตัวเครื่องนะครับ หลายท่านน่าจะอยากทราบกันว่ามันมีน้ำหนักขนาดไหนนะครับ ตัวนี้เนี่ยทางหน้าเว็บนะครับเขาบอกเอาไว้ว่าน้ำหนักของตัวเครื่องเนี่ยจะอยู่ประมาณ เก้าร้อยสิบเก้า กรัมนั่นเองนะครับผม ซึ่งก็ถือว่ามีน้ำหนักประมาณหนึ่งนะฮะ แน่นอนครับว่าตัวเครื่องนี้นะครับที่บริเวณด้านใต้ของเขาเนี่ยพอมันมีน้ำหนักเยอะเนี่ยเขาก็จะมีตัว ปุ่มยางนะครับเอาไว้รองรับน้ำหนักกันลื่นเอาไว้ให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าช่วยในการรองรับน้ำหนักตัวเครื่องได้ดีทีเดียวครับ เอาละครับมาพูดถึงในเรื่องของคุณภาพเสียงกันบ้างดีกว่านะฮะซึ่งผมขออนุญาตแยกเป็นสองส่วนละกันนะฮะในส่วนของเป็น Headphone Amp ก่อนละกันนะฮะสำหรับเวลาที่เราเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับเพื่อใช้เป็น DAC Amp หรือมี DAC ตัวอื่นอยู่แล้วนะครับแล้วก็เอาตัว Analog เนี่ยมาเข้า ซี เอ หนึ่งพัน เพื่อเป็น Headphone Amp นะฮะในส่วนนี้เนี่ยนะครับจะได้ในเรื่องของเรี่ยวแรงที่ดีมากนะครับ Dynamic Swing ขึ้นลงได้ดี แล้วก็ในส่วนของเนื้อเสียงนะครับเราจะสังเกตได้ว่าเนื้อเสียงตรงช่วงย่านเสียงกลางเนี่ยนะครับจะมีความสะอาดสะอ้านนะครับเปิดเผย Image ชิ้นดนตรีเนี่ยมีความชัดแล้วก็ย่านเสียงต่ำเนี่ยให้ Impact ที่แน่นดุดันนะครับแต่สามารถเก็บตัวได้เร็วนะครับจะเป็น character เสียงคล้ายๆกับในรุ่นที่เป็น เอส อี สองร้อย นะครับก็คือตัวเบสของเขาเนี่ยจะเป็นเบสที่กระชับเก็บตัวดี แต่ว่ามี Impact ที่ชัดนั่นเองครับส่วนในย่านเสียงกลางแหลมนะครับตรงนี้เนี่ยถือว่าให้รายละเอียดค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับเวลาที่เราฟังเสียงฉาบแฉ snare หรือว่าเป็นพวกเสียงเกากีตาร์อย่างนี้นะฮะเราจะได้ยินพวกรายละเอียด detail พวกหัวโน้ตชิ้นดนตรีต่างๆเนี่ยได้ชัดเจน แล้วก็มีเวทีเสียงที่กว้างนะฮะช่องไฟเนี่ยถือว่าห่างกันเป็นระเบียบเรียบร้อยทีเดียวครับในอีกส่วนหนึ่งนะครับเวลาที่เราใช้งานเป็นเครื่องเล่นเพลงนะฮะสำหรับในส่วนนี้เนี่ย สิ่งที่แตกต่างจากการใช้เป็น Dac Amp หรือ Headphone Amp เพียวๆนะครับ เราจะรู้สึกได้ว่าตอนที่เล่นเป็นเครื่องเล่นนะฮะ เราจะได้ในเรื่องของอารมณ์ในช่วงของเสียงกลางเนี่ยที่ soft ลงนะฮะ เนื้อเสียงจะมีความนุ่มละเมียดละไมมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของย่านเสียงต่ำนะฮะ จะเป็นเบสที่มีความทุ้มแล้วก็ให้หัวโน้ตชัดนะครับ แต่ว่าเรื่องของ Impact แรงปะทะเนี่ยจะลดน้อยลงจากตัวที่เป็น Headphone Amp ปกตินั่นเองครับ ถือว่า ซี เอ พัน ตัวนี้นะครับเป็นตัว Headphone Amp แบบพกพานะครับของทาง Astell and Kern เนี่ยที่ทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมทีเดียวนะครับ แตกต่างจากใน Acro ตัวรุ่นแรกนะครับที่เป็นจานหมุนถ้าใครจำได้นะครับ ตัวนั้นเนี่ยจะให้กำลังขับที่น้อยกว่าในรุ่นนี้พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ในเรื่องของคุณภาพเสียงเนี่ย ซี เอ พัน เนี่ยเรียกได้ว่าอัปเกรดขึ้นมาแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียวครับ สรุปความน่าใช้งานของ Acro ซี เอ หนึ่งพัน ตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็น Dac Amp นะครับสำหรับใช้งานภายในบ้านที่ตอบโจทย์คนยุคใหม่มากๆนะครับ ที่ต้องการตัว Dac Amp ที่มีขนาดที่กำลังดีนะครับ ไม่ใหญ่เทอะทะจนเกินไป แต่ว่าให้กำลังขับที่สูง แล้วก็มีรายละเอียดที่คมชัดมากๆนั่นเองครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจตัว Acro ซี เอ หนึ่งพัน ตัวนี้นะฮะสามารถแวะเข้ามาทดลองฟังได้นะครับ ที่สาขาอมรินทร์พลาซ่าได้ทุกวันเลยนะฮะตัวนี้ก็จะมีประจำการอยู่ที่สาขาเป็นที่เรียบร้อยครับผม และทั้งหมดนี้ก็คือรีวิว Astell and Kern Acro ซี เอ หนึ่งพัน จากทาง Astell and Kern นะครับ วันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ